ครับจอจาก part ที่แล้วเลยนะสอนขออภัยด้วยนะ ถึงเพชรพรก็ขออภัยกันด้วย โอเคนะ ตามมันนี่ครับ ครับ ตามมันนี่เลย เจ้าวัวน้อย ก็มีผมกินต้นหนึ่งโตแล้วเนอะ เดี๋ยวนี้นี่ไง นี่อะไรวีดไหม เขาเรียกว่าอะไร ขอจัดการให้แกะน่ารำคาญก่อนนะเนี่ย ต่อกันเลยอะ อ่ะมาต่อของเราเถอะ โอเคก็คือเราจะ แบ่งอาหารกันใช่ไหม หลังจากการไอ้แกะ จัดตู้จัดการมันก่อนนะครับโอเค อาหารอาหาร อาหารอาหารอยู่นี่ เร็วมันจะมืดแล้วหนูน้อย come on baby baby lady and gentleman เร็วๆสิช้า นะเป็น monster นะก็เพื่อทำการสะดวกในการถ่ายทำนะโอเคตามมา ทำไมว่ายน้ำช้าจัง นะโอเค มานี่มา ก็ วัวที่แสนน่ารักของฉันนะฉันจะ ข้างในไว้นะโอเคลงนี่ลงนี่ ลงนี่ ลงนี่ เฮ้ย ไม่ตามเหรอ นะ นี่สิเออ ฮะมันไม่ตามอ่ะ วันนี้เรา กลัวสองตัวกับ คนก็พอนะ อันนี้ก็จะถือว่าจบในการทำฟาร์มแล้วนะทำฟาร์มแบบ ง่ายๆสบายสบายนะ สบายเบอร์สบายเลย นะสบายเลยนี่ นะโอเค เอาสักกี่รอบนี้ นะ โอเคสบายสบายนะชิวๆโดนสองตัวนี้ เนี่ยไม่เป็นไรนะ โอ้ยังมีตัว ยังมีอีกตัวหนึ่ง อะไรแล้วเออ วัวน้อยอย่างน้อย ฉันรู้แกคือทุกอย่างที่น้อย ไหนก็ไปกันก่อนนะตอนนี้ ไม่จบ